ชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความคิดสร้างสรรค์โปรเจกต์ใหม่ๆการงานต่างประเทศดีและเด่นครับ ด้านจิตใจของชาวลัคนาราศีมีนเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนคิดทำอะไร เป็นการต่อยอดที่ดี และเกิดความมั่นคงในระยะยาวโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศการเรียนการสอนระบบออนไลน์คิดแล้วทำได้เลยนะครับตรงตามดวงเลยทีเดียวส่วนด้านการงานนะครับมีงานเข้ามาใหม่ๆมากจนล้นมือจนทำไม่ทัน คนที่ค้าขายออนไลน์คนที่ทำออเดอร์ต่างๆที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะมากๆถึงจะดีลจะยืดออกไปนิดหน่อยแต่ก็ได้ยอดแน่นอนครับ และจะมีความมั่นคงต่อไปอนาคตยาวๆกันเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมีน การเงินการเงินดีแต่มีเกณฑ์ใช้เงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับในการลงทุนในช่วงนี้หรือจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ตอนปลายปีแสดงว่ามีรายได้เข้ามาจากการค้าการขายที่ดีก็มีการลงทุนเพิ่มมีการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพิ่มนะครับก็จะดีๆกันยาวๆไป ในเรื่องของคู่ครองความรักครับคนรักคู่ครองในเดือนนี้ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่การงานการเงินดีก็โอเคเนาะจะดีขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับจะเริ่มคุยกันรู้เรื่องหรือคู่ที่อยู่ห่างไกลกันอันนี้ไม่เป็นไรนะตรงตามดวงแต่สำหรับคนโสดนะครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาไปแล้วค่อยว่ากันใหม่แต่ถ้ามาช่วงนี้จะเป็นช่วงคนที่รักทางไกลครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีมีนแข็งแรงดีครับช่วงนี้ไม่น่าเป็นห่วงระวังเรื่องของหัวชนขาเจ็บก่อนวันที่ หก ธันวาคมเท่านั้นเองอย่างอื่นไม่น่ากังวลครับสรุปแล้วชาวลัคนาราศีมีนเดือนธันวาคม สองพันสิบแปด นี้มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีโปรเจกต์ใหม่ๆงานต่างประเทศดีมากคู่ครองคนรักใช้เหตุผลคุยกันในเดือนนี้เยอะๆครับฝากเอาไว้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับ